สรีระนะครับสรีระของการวิ่งนะครับต้องเริ่มต้นจากมี posture หรือมี alignment ที่ดีก่อน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราลืมตรงนี้ไปนะครับ เวลาเราวิ่งปุ๊บเนี่ยเราก็แบบ เริ่มไปวิ่งแบบนี้กันเลยนะครับเคยเห็นไหมครับไหล่จะตกนะครับพุงเราไม่ได้ทำงานก้นไม่ได้ทำงานนะครับเราก็จะวิ่งเป็นแบบนี้ ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย เราจะเจ็บตัวชัวร์ แล้วเวลาเราเขย่งขึ้น อยากจะให้กระตุ้นก้นตรงนี้ไว้ด้วยขมิบก้นของเราไว้นะครับ ขึ้นแล้วก็หายใจนะครับอ่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสมองเราสั่งงานแล้วร่างกายไม่ค่อยจะทำตามนะครับ นี่เป็นการฝึกเราเรียกว่า สร้าง mind to muscle connection นะครับให้ซอฟต์แวร์นะครับสมองเราสั่งงานฮาร์ดแวร์ให้ทำงาน